สวัสดีครับ ต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ผม พูดถึงในเรื่องของ ขาจับทีวีตัวนี้นะครับ ขาตั้งทีวีที่ผมจะเอามา เป็นขาตั้ง สำหรับตั้งป้ายคลินิกนะครับ อตอนนี้ของมาถึงแล้วรวดเร็วทันใจมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น ขาตั้งทีวีนะครับ สีสีเดียวกับตัวนี้แหละ ก็คือสีขาวนะฮะ ก็ได้มาในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนี่คือรวมค่าค่าขนส่งนะครับ จริงตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ โอเคครับ พอแกะ ออกมานะครับ ตอนนี้ฝนตกนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูข้างนอกนะฮะ ตอนนี้เวลา สิบ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์นะครับที่เขาให้มานะฮะ ก็จะมีตัว แผ่นเหล็กสองข้างตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับยึดกับจอทีวีตรงนี้นะครับ เหมือนเหมือนเหมือนตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี ขาตั้งนะครับ ขาตั้งที่เป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะมี สองชุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สอง เป็นตัวนี้นะฮะ ส่วนขาต่อนะครับ ขาต่อเพื่อให้ขนาดของขาตั้งมันยาวขึ้นนะครับ ก็จะมีมาสองชุดเช่นเดียวกันนะครับ มีอุปกรณ์ มานะครับสำหรับยึด ขาตั้งกับตัวต่อนะครับ แล้วก็มี น็อตสำหรับยึดกับจอทีวีมาด้วยนะฮะคือตัวนี้ ครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัว ยึดระหว่างขาสองขา แบบนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้มาให้หนึ่งตัว มีแผ่นสำหรับ ยึดกับตัว โครง นะฮะตัวนี้ มาอีก หนึ่งตัวนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เขาจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับว่า ติดตั้งยังไงนะครับ คือพอพอติดตั้งมาแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกว่า เหล็กตัว A ตัว B ตัว C ตรงนี้นะฮะยึดกันยังไงแบบไหน แล้วก็ต่อยังไงสกรูขันยังไงนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมลอง อติดตั้งเองไปแล้วในครั้งหนึ่งสำหรับตัวขาตั้งทีวีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะ พวกพลาสติกต่างๆออกนะครับ แล้วก็ วัดขนาดลงมือติดตั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากได้มานะครับก็แกะไอตัว พลาสติกที่ เป็นพลาสติกกันกระแทกนะครับ เราจะแกะ ออกมาแบบนี้นะครับแกะให้หมดทุกอันเลยนะฮะ ตอนนี้ข้างนอกฝนค่อนข้างตกหนักอยู่นะครับแต่ว่าข้างในนี้แบบเสียงไม่เข้านะฮะอย่างที่ผมพูดไปใน อี พี ก่อนครับเรื่องของการเก็บเสียงของบ้านหลังนี้นะครับเขาทำค่อนข้างดีนะฮะ นะครับก็วางอุปกรณ์ไว้นะฮะอุปกรณ์ที่เราถอดพลาสติกออกนะครับ ขาตั้งสองอันนะครับตัวนี้ จริงๆผมใช้มีดช่วยจะง่ายกว่านะฮะ โอเค แบบนี้ก็เหมือนกับเมื่อวานนะครับผม เห็นอุณหภูมิของ อากาศนะครับมันพุ่งขึ้นไป สี่สิบสอง องศานะฮะผมก็ เหมือนเดิม นะครับมาก่อนเวลาเพราะว่า ก็สงสารยาที่เราเก็บไว้นะครับแล้วก็ห่วงว่าเรื่องประสิทธิภาพของมันนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นทั้งหมดนะฮะ ผมก็จะมีบางส่วนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็บางส่วนอยู่ในตู้เย็นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ข้างนอกนะฮะ โอเค อุปกรณ์ก็เป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวขาตั้ง ตอนนี้ผมเปิดแอร์ที่อุณหภูมิ สิบหก องศานะครับแต่ยังยังไม่ได้เย็นออกมาข้างนอกนะฮะยัง ยังเย็นอยู่ข้างในแต่ว่าผม ไม่ได้เอาเข้าไปทำข้างในนะฮะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างที่แคบกว่าด้านนอกด้านนอกมีแค่เก้าอี้ที่วางเก้าอี้รอตรวจนะครับก็ ถือว่าทำข้างนอกดีกว่าแต่เดี๋ยวแป๊บนึงมันสักพักเดี๋ยวมันก็คงเย็นนะฮะเพราะว่าเปิดแอร์ไว้แล้วครับ โอเค ก็ได้ อุปกรณ์มา แบบนี้ นะครับแล้วก็ตัว ขาต่อ อีกชุดหนึ่ง ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือเราจะต่อไอ้ตัวขาตั้งนี้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาตัวป้ายเรามาวัดระยะทีหลังนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ยึด ขาตั้งสองขานี้ให้เข้ากันก่อนนะครับด้วยอุปกรณ์ ที่เขาให้มาตัวนี้นะครับยึดเข้ากับ ตัว ขาตั้งทีวีนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมีสกรูมีน็อตมาให้พอดีนะครับ เราก็ดูว่า ตัวไหนคล้ายกับตัวไหนนะครับโดยดูจากไอ ตัวก่อนที่ผมสั่งมาก่อนนะครับตัว ตัวฝั่งโน้นนะฮะ ก็ดูจากจุดนั้นแล้วก็มาเทียบกันจะได้ไม่ไม่งงกับการใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมมานะครับ โอเคครับหลังจากที่ผม ทำมาตั้งแต่ตอน บ่ายน่าจะบ่ายสองกว่าๆนะครับที่ผมเริ่มทำเจ้าตัวนี้เริ่มตั้งแต่แกะกล่อง เชื่อไหมครับผมยังแกะกล่องยังไม่เสร็จก็มีคนไข้มามาแบบมาเรื่อยๆมาต่อเนื่องต่อเนื่องมามานะครับจนถึงตอน อตอนนี้เวลา ถ้าดูนาฬิกาก็อยู่ที่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับตอนนี้อยู่ที่เกือบสองทุ่มประมาณทุ่มห้าสิบนะครับผมก็ประกอบเจ้าตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันคือการเอาชั้น วางทีวีนะครับชั้นวางทีวีเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีวีที่ผม ติดกับเจ้าตัวชั้นวางคือตัวนี้แหละนะครับเป็นชั้นวางทีวีที่ผม ไม่ติดผนังนะฮะก็เลยสั่งตัวนี้มา แล้วก็ เอามา ดี ไอ วาย เป็นป้ายติดสำหรับป้ายคลินิกนะฮะผมจะพาดูด้านหลังนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีแผ่นแผ่นแผ่นเพลทตัวนี้นะครับที่เป็นแผ่นยึดกับตัว เสาสองต้นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานเหล็กนะฮะงานเหล็กน่าจะเป็นงานเหล็กชุบสีนะครับงานค่อนข้างดีเลยนะฮะก็จะมีแผ่นเหล็กแผ่นนี้เป็นตัวโครงหลักนะครับแล้วก็จะมี ขาตั้งสองข้างแล้วก็มีเหล็กชิ้นนี้ จะเป็นตัวต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ยึดด้วยสกรูหรือว่าน็อตตัวนี้นะครับ สองจุดนะครับเช่นกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ที่เป็นรูเนี่ย รูสามรูเนี่ยนะครับคือไว้สำหรับปรับระดับได้จะให้ความสูงลดลงแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเช่นกันกับฝั่งโน้นนะครับส่วนขาสองข้างก็ยึด กันด้วยเหล็กตัวนี้นะครับที่เป็นเหล็กท่อนหนึ่งจะยึดเข้ามาเพื่อให้มันมี การถ่วงน้ำหนักแล้วก็มี balance ที่ที่ดีนะครับทำให้ป้ายตัวนี้ไม่ล้ม เหมือนกับตัว ชั้นวางทีวีตัวนี้นะฮะ มาดูด้านหน้านะครับเอ้ยด้านหลังยังไม่หมด <laughs> ด้านหลังหลังจากดูแผ่นเพจตัวนี้แล้วนะครับ ตัว เหล็กตะแกรงตัวนี้นะครับที่เป็นเหล็กแผ่นตรงนี้ลงมาที่มีรูมีรูมีรูนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกับที่ยึดข้างหลังทีวีเช่นเดียวกันนะครับสองอันนะครับผมก็ เอามา ติดไว้ตำแหน่งเดิมที่จะวางทีวีนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากทีวีเป็นป้ายนะฮะ ก็ใช้วิธีการ ใช้ สว่านนะครับเจาะรูตรงส่วนนี้นะครับสองจุด นะครับบนกับล่างแล้วก็ ใช้น็อตในการยึดติดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ นะครับจะเห็นว่าผมยึดติดสอง สองจุดก็คือบนล่างบนล่างรวมเป็นสี่จุดนะครับ ถ้ามาดูว่า มันได้ระยะได้ฉากไหมมีการ งอหรือว่ามีการเอนลงข้างใดข้างหนึ่งไหมนะฮะก็ดูให้ให้ดูแนวระนาบนะครับ จะเห็นว่าตรงตรงเป๊ะเลยใช่ไหมครับเนี่ยสังเกตจากดูตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับเป็นเป็นเท่ากันทั้งสองข้างแล้วก็ไม่มีหย่อนไม่มีคล้อยไม่มีโค้งไม่มี แอ่นตรงไหนเลยนะครับจะให้ดูในระยะ ไกลๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ ส่วนสูง ถามว่าสูงแค่ไหนนะครับจากพื้นจนถึงจุดสูงสุดของตัวป้ายนะครับตัวผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเจ้าตัวป้ายเนี้ยจะอยู่ที่ในระดับของตรงคอผมพอดีนะครับซึ่งมันก็อยู่ในระดับสายตานะครับก็ถือว่า โอเค นะครับสำหรับการ ดี ไอ วาย การติดป้ายตัวนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่ผมพูดไปนะครับก็คือในเรื่องของความแข็งแรง นะฮะถ้าเกิดมีลมพัดแรงๆเนี่ยโอกาสที่เจ้า เนี่ยผมผมผมทดสอบโยกนะครับโอกาสที่ป้ายตัวนี้มันจะล้มก็มีสูงนะครับดังนั้นถ้าเรา ไม่ เจาะหรือว่ายึดกับพื้นหรือว่าใช้กาวมาติดนะครับมันก็มีโอกาสสูงที่เจ้าป้ายนี้มันจะล้มลงได้นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องหาที่เป็น อิฐบล็อกหรือว่า วัสดุที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับมาวางกดทับลงไปบริเวณขาทั้งสองข้างของเจ้าตัวป้ายตรงนี้นะครับ โอเค นะครับจะให้ดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เหมือนเหมือนทีวีเลยใช่ไหมครับเนี่ย ผมจะให้ดูผมเอามามาเปรียบเทียบกับตัวทีวีนะครับเหมือนเหมือนกันเลยนะฮะทีวีเนี่ยยิ่งมีน้ำหนัก ค่อนข้างเยอะกว่าป้ายอีกนะครับไอ้ตัวตัวนี้มันเป็นอะคริลิกนะครับน้ำหนักมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ ผมว่ามันก็ ลงตัวแล้วก็สวยงามแล้วก็สะดวกด้วยนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายนะครับในการ ทำเจ้าตัวนี้นะฮะเรื่องป้ายนี้ผม เดี๋ยวผมแจ้งในข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีใครสอบถามหรือว่าจะแจ้งในคำเป็น description อีกครั้งหนึ่งในตัวด้านล่างของคลิปคลิปนี้นะครับส่วนเจ้าตัวขาตั้งทีวีตัวนี้สีขาวนะครับร้านนี้เขาจะมีสองสีคือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับตัวนี้ราคารวมส่งอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับไม่รู้ว่าคุ้มไหมแต่สำหรับผมผมว่ามันมันโอเคนะฮะดีกว่าผมไปหาซื้อเหล็กกล่องแล้วก็ต้องมาทาสีมาทำสีเหล็กส่วน อย่างอื่นก็ต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมถือว่า มันตอบโจทย์แล้วโอเคแล้วนะครับ คงใช้แบบนี้แหละนะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันมันเคลื่อนย้ายได้ครับ เราจะยกไปที่ไหนจะวางตรงจุดไหนได้หมด ถ้าเราทำเป็นแบบ fix ทำแบบเป็นเคลื่อนไม่ได้ เทปูเทพื้น เทปูนซีเมนต์นะครับ มันก็ fix เกินไปนะฮะถ้าเกิดเราอยากใช้พื้นที่ในส่วนนั้นในการต่อเติมหรือว่าทำอย่างอื่น หรือว่าเราจะย้ายคลินิกอะไรพวกนี้มันก็ไม่สะดวกนะครับสำหรับแบบนี้ผมว่าโอเคและก็แข็งแรงดีนะครับ ส่วนใครสนใจว่าผมสั่งจากลิงก์ไหนนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ